สวัสดีครับ ขอต้อนรับสู่ช่อง DT813 Channel วันนี้ก็ ผมจะมาขอเช็คลูกค้าหน่อยนะครับ ที่ สั่งซื้อต้นผมไปนะครับว่าขึ้นหรือไม่ขึ้นนะครับ เพราะว่านี่ผมที่ผมเพาะไว้ก็ อัตราขึ้น 95% นะครับ ตอนนี้ เฉพาะหน่อที่ผมผ่านะเนี่ยหน่อประมาณนี้ครับ ก็ ลูกค้าติดใจสั่งมารอบ2รอบ3แล้วต่อคน ก็เลยว่าจะมาเช็คหน่อยครับว่าขึ้นหรือไม่ขึ้น ส่วนเจ้าเนี้ยเขาบอกเลยว่า งวดที่แล้วไม่น่ารอดไปสักต้นหนึ่งอันนี้ผมก็แถมให้ต้นหนึ่งเลย แล้วก็เขาสั่งเยอะงวดนี้ผมก็แถมให้อีกต้นกลายเป็น2ต้น ส่วนอัตรา หรือราคาเนี่ยราคาของหน่อเนี่ยอยู่ ที่200เหมือนเดิมนะครับ พร้อมส่งแต่ต้อง5หน่อขึ้นไป5หน่อ10หน่อ15หน่อแล้วก็สั่งประมาณนี้ครับ ครั้งละ5นะครับ ก็ ผมรับเคลมด้วย มีคนโทรมาถามผมเยอะเลย หรือไม่ก็ทักมานะว่า ของปลอมหรือของจริงอะไรต้น เขาเรียกว่าต้นนะบนต้นบนต้นล่างอะไรเงี้ย ก็บอกเลยว่า ก็ของแท้แน่นอนครับวันนี้ผมรับประกันผมผ่าเองกับมือทุกต้น แล้วก็รับเคลมนะครับสำหรับลูกค้าใหม่ลูกค้าเก่าผมรับเคลมหมด สมมติว่าตายมาเนี่ยหยิบออกมาจากถุงหยิบมาเลยหยิบมาจากถุงปุ๊บ เฮ้ยตายนะอะไรเงี้ยทักมาหาผมเลยเดี๋ยวผมคืนให้ ผมส่งคืนไปให้ตามจำนวนนั้นแต่ผมก็ขอกันไว้หน่อยกันข้อแม้ผมไว้หน่อยว่า สมมุติว่าผมขายไปแล้ว10ต้นอย่างเงี้ย ถ้าตายหมดเนี่ยอันนี้ก็ต้องลองดูกันใหม่นะเพราะว่า หน่อผมมัน รอดในอัตราที่ว่า95ขึ้น90 95หมายถึงว่าถ้า10หน่อเนี่ยตายหน่อเนี่ยผมว่าใช่แต่ว่าถ้าตายหมดนี่ต้องดูวิธีการทำด้วยนะครับว่าวางตากแดดไหมอะไรไหมเดี๋ยวเรามาคุยกัน อันนี้ผมก็รับประกันนะ แล้วก็ส่วนเก็บเงินปลายทางหรือ เขาเรียกว่ายังไงดีอะ มีบริการส่งต้นแบบนี้ไหมอะไรไหมเนี่ยแบบเนี้ยแบบพร้อมถุงเลยอะไรเงี้ยก็ยังไม่มีครับเพราะตอนนี้ถุงมันหนักผมใช้ทรายกับดินทำมันก็เลยว่าเสียค่าส่งแพงยังไม่ได้วิ่งส่งนะครับ ส่วนเก็บเงินปลายทางก็ยังไม่มีครับผมยังไม่มีเวลาไปทำ โอนอย่างเดียวครับผมรับประกันว่าผมไม่โกงหรอกเพราะว่า ก็มีช่องนะครับช่อง YouTube นี้แล้วก็มีเพจแล้วก็มีหน้าสวนนี่รับประกันได้ครับ วันนี้ก็เท่านี้ผมก็แค่มาขอเครดิตหน่อยนะครับว่าถ้าท่านใดที่ซื้อไปก็ช่วยมาคอมเมนต์ ใต้คลิปนี้หน่อยนะครับว่ารอดไหมผ่านไหมอะไรประมาณนี้ครับแล้วเดี๋ยว ถ้ามีตายหรืออะไรก็เดี๋ยวบอกผมได้เลยเดี๋ยวผมมาเคลมให้ใต้คลิปนี้เลย วันนี้ก็คงไม่มีอะไรนะแต่ว่าจะมาโชว์หน่อหน่อยแล้วกันหน่อที่ว่าส่วนมากที่ว่าผมว่าขึ้นนะไม่รู้ว่าจริงหรือเปล่าที่เขาบอกอะ ว่าหน่ออย่างเงี้ยที่ผมส่งไปอะหน่อประมาณที่ว่ามียอดขึ้นแล้วเนี่ย มันโตเร็วกว่าไอ้ตาที่ผมส่งไปอีกอะ อันนี้ก็ไม่รู้นะครับแต่ว่า ตาที่ผมส่งไปอะรากเขาจะงอกออกก่อนอย่างนี้ เราลองสังเกตดูครับมันจะมีข้อดีข้อเสียแตกต่างกัน วันนี้ก็คงไม่มีแล้วผมก็แค่ออกมา บอกว่ารับผิดชอบว่าเคลมนะแล้วก็รับส่งครับรับส่ง มีคนถามว่าแล้วถ้าซื้ออย่างเงี้ยซื้อราคาหลักหมื่นขึ้นไปเนี่ยทำไง ผมลดให้แล้วกันเอางี้ผมลดให้ เอาเป็นแบบว่า10,000ผมลดให้500 10,000ผมลดให้500ก็แล้วแต่เนี่ยประมาณนี้แต่ก็ต้องโทรมาสอบถามก่อนนะครับเพราะว่าหน่อตัวนี้ก็ ทันไหมก็ทันอยู่แหละแต่ว่า โค่นเกือบทุกวันนะตัวนี้ผมโค่นนะเพราะว่า ไม่โค่นไม่ค่อยมี ไม่ค่อยมีหน่อพา วันนี้ก็คงไม่มีแล้วถ้าสั่งได้ทั้งปีนะคลิปนี้คือสั่งได้ทั้งปีเลยมาคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ก็ได้ คลิปนี้ก็ถ้าผิดพลาดประการใดก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับวันนี้ก็ไม่มีแล้วครับสวัสดีครับ